จริงหรือเปล่าฮะที่คุณจะกลับไปคบกับแฟนเก่าก้องห้วยไร่จริงเหรอฮะ
เฮ้ยจริงเหรอมือกองอะเหรอ
ดูหน้าหนูด้วย โฟกัสหน้าหนูด้วย
มือกองหรือกล้องไอ้กล้องอ๋อมือกองกล้องมือกองก้องห้วยไร่
เชื่อไหม ถ้า
สงสัยว่ามายังไง
โรงพยาบาลบ้านนี้บอกผิด
เดี๋ยวมึงบอกว่าอะไรนะอ๋อมือกอง
เออ เออ
มือกองก้องห้วยไร่
ไอ้สายในพี่เนี่ยมันเป็นอะไรนะ
มือกองก้องห้วยไร่
ดูหูตัวเองก่อนไหม
ไม่สับสนตอนแรกกางเกงใน
เออใช่ป่ะ
คือเห็นและหนูเห็นในโซเชียลแล้วเวลาที่เขาไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะไม่บอกเรา เราก็จะมารู้ตอนเช้าในตอนที่ภาพมันว่อนในโซเชียลแล้ว
อ๋อ
ล่าสุดก็คือเขาอ่ะเคยคุยกันไว้ตั้งนานแล้วว่าถ้าฝั่งเนี้ยได้ไซส์นี้ได้เขาจะยอมโกนหนวดเพราะพี่ล่าเป็นคนที่ชอบความสะอาดชอบความแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
ถ้าหายไป 15 โล
เนี้ยบ ใช่
เราจะทำ
อ่า
ทีนี้อยู่ๆวันดีคืนดีเขาก็ไลฟ์สดแล้วก็โกนหนวดหนูก็รีบโทรปลุกเลยโทรปลุกเลยพี่ผู้ชายโกนหนวดเข้าไปดูไลฟ์สดตอนนี้เลยนางก็รีบเข้าไปดูแล้วทันใดนั้นประมาณ2
ไอชิบหายเอาแล้ว
วันต่อมาหนูก็ได้เห็นภาพนี้
อุ้ยลูก
ไปลูบเขา
เอ
ไปลูบเขาแล้วก็ไปลูบแขนเขา
ไม่ใช่พี่พีเข้าใจเฟิร์นหนูก็ชอบขาว
ไหนเดี๋ยวก็ชอบ
สรุปว่ากลับ
รีมั้ย
สรุป
ไม่กลับอ่ะกลับไม่กลับ
รีไหม
สรุปก็คือก้องห้วยไร่
ง่ายๆเลย
ใช่สรุป ไม่ใช่ต้องบอกว่าณวันนั้นมันผ่านจุดความอกหักความเสียใจณวันนี้เราเหมือนได้ชีวิตใหม่ได้ร่างใหม่อะไรแบบเนี้ยวันนั้นน่ะถ้าเราแล้วณวันนี้ถ้าเรายังโกรธยังคีปอารมณ์นั้นอยู่มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับเราเลยแต่เราขอบคุณเขาที่ยังอุตส่าห์ทำตามสัญญา
อืม อืม ไม่มีเลย
เออเขาก็อุตส่าห์แบบโกน
อืม
เขายังจำตรงนี้ได้เราจำ
หนวด
อืม
moment ดีๆฉะนั้นน่ะการที่เขาทำให้เราเสียใจมันไม่ได้เกิดมูลค่าไปกินเหล้าบ้านเขามันจบไปแล้วไงมันผ่าน part นั้นที่อยู่กับน้องน้องปลอบใจ
เออทุกอย่าง
โอ้
มันผ่าน
หมดแล้วหมด
ล้างไปหมด
อืม
แล้ว
แล้วเราไม่โกรธอะไรเขาแล้วเหรอที่เรา
มันจบไปแล้ว
ไม่ไอตรงนั้นน่ะไอตรงนั้นน่ะตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว
ร้องไห้หนักๆที่เราแบบว่า
มองไม่เห็น
return ไหม
นี่เธอไหมเออ
return ไหมมันไปจับแล้วไปรูปแล้ว
เริ่มใหม่ไหม
เออ
ถ้าไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรแล้วมันจะ
เฮ้ย
return ไหม
เออ
return ไหม
ยัง ณตอนนี้ยังให้เป็นเพื่อนกันไปอย่างนี้
โอ้โห
จริงๆให้เป็นเพราะว่าณวันนั้นที่เขาทำหน้าที่คนรักมันไม่ success มันไม่รู้สึก happy เขาก็ไม่ happy เราก็ไม่ happy แต่มันแปลกว่าทำไมนะวันนี้เราเป็นเพื่อนกันมัน happy อาจจะมีปี้ปี้ในปี้ double ปี้เลย
เออมันแล้วแต่แล้วนะอันเนี้ย
มันก็แล้วแต่แล้ว
แล้วแต่อันนั้น
เราเน้น ความ
Friend with benefit
เราเน้น ความ happy อะไร
Friend with benefit
เออ
อย่างเงี้ย
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง
ก็ดีนะ
เออ
อ่า
มันณวันนั้นมันผ่านมาแล้วอ่ะเลยใช่ค่ะมันที่เกียจไปศึกษากันใหม่เลยไม่แน่ความเป็นเพื่อนมันอาจจะดีกว่ามากๆจริงๆ
เนาะมันมีแต่เรื่อง happy เนาะตอนเนี้ย เออ ใช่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 
นี่หนู
ก็ได้
ใช่
แค่รู้สึกว่าพอมันมีเงินเข้ามาใจเขาฟูแล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่ามันดิ่งไปซะทุกเรื่องพอมีเงินปุ๊บอย่างน้อยมีเงินเขาก็เลยละลา
อืม อ่าแน่นอน
จริง
happy ไปหมดทุกวันนี้ต่อให้เรามีเรื่องอะไรเครียดหรืออะไรเราจะไม่ค่อยบอกอะไรเพราะว่าเราเห็นเขากำลังแบบว่า happy
happy
กำลังแบบโฟกัสกับเงินโฟกัสกับการทำงาน
อืม
ไม่
สนุกกับการทำงาน
ต้องบอกว่าขอบคุณเขากับแฟนเขาอะดูแลเราดีจริงๆโดยที่แบบว่าวันหนึ่งอะเขามา
เขากับแฟนเขาคืออะไร
ไอ้ธัญญากับไพโรจน์
ก็กี้อยู่นอนเตียง
อ๋อ
นอนเยอะเลย
เดียวกันเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วเขาสำเร็จไปในก้าวหนึ่งเป็นเรียกว่าก้าวก้าวก้าวไปเงี้ยในขณะที่พี่ก็นั่งง้อยอย่างเงี้ยก็เลยว่า
อืม
อโลว่าย่าโอนตังค์ให้พี่ล่าให้ไปเรียนสั่งเรียนฝังจิต
อืม
เออ
เรียนดึงตัวเองอะกลับมาว่า
พัฒนาจิต
ว่าทำยังไงมันถึงสำเร็จได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้ววันนั้นพอน้องให้ไปเรียนทุกอย่างมันเปลี่ยนมาปึ้งหมดเลยมันคิดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะตัวเอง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 ทั้งนั้นวันนี้อยากรวยเพราะใครเพราะตัวเองตัวแล้วมันคือตัวเองเสียใจเพราะใครก็คือตัวเองที่โกรธเพราะใคร
ใช่ อ่า
โอ้
โกรธโกรธโกรธแล้ว
ใช
พลัง
ก็
่
มาแล้ว
คือตัวเองมันเลยแบบแล้วถ้า
เออ
เคลียร์
วางล่ะถ้าเคลียร์ล่ะ
อืมอืม
แล้วที่สิ่งที่มันเลยแบบจบเลยอ่ะนั่นแหละสิ่งที่ทุกคนถามว่าจะกลับเป็นเกิดทำไมไม่โกรธอย่ากลับไปอ่านนั้นไม่เป็นประโยชน์เลยค่ะ
อืม
เนอจริงจริง
เอามาใส่ใจมีแต่ทุกข์ตัวเองเฉยๆอ่ะ
นี่เฮ้ย
โอ้ยร่างก็ทองใจก็ทอง
ประจักษ์แจ้ง
มันคือหลักเกณฑ์ปกติ
เออ
normally
ใช่
เดี๋ยวเราไปคุยข้างล่างกันต่อดีกว่าเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
โอเคค่ะ
ใช่
เปลี่ยนมุม
ตรงนี้
ได้นะ
ไลฟ์สดนะน่าจะดีนะพี่ปอ ว้าวของ
ของโปรดเลยใช่
ถูกใจนะ
โปรด
ไหมเราจะบอกว่าวันนี้เราขออนุญาตหมู่บ้านแล้วว่า
ค่ะ
ครับ
เราขอทานอาหารแบบจริงๆจะได้รู้ว่า feel ในการเข้ามาทานอันนี้เป็นยังไง
อ่
อ่
feel มันได้ไหมแต่ที่
า
า
สำคัญเราต้องทำความสะอาดให้เขาด้วย
อืม
ใช่สิใช่สิพี่ปอ
พี่ป๋อนิดนึงเดี๋ยวเราต้องทิ้งขยะ
เอ้ย
หน้าที่เขาเนาะ
เฮ้ย
อะไรครับ
ใจเย็นดิป๋อทำอะไรอ่ะ
ถุงเหรอ
พูดขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย
อาร์ตไม่ต้องเลยครับเดี๋ยวเอาอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวดูยาย คือเละแล้วเนี่ย
อยู่ไหนครับอาร์ตทิ้งที่นี่เลยโอ้โห
เขาเป็นผู้ชายถุง
พี่มีถุงขยะเตรียมไว้ให้พี่อาร์ตแล้วเรียบร้อยครับขออนุญาตนะคร
พี่ปอนี่ปัลอดภัยสะอาดพกถุงตลอดเนาะไปไหน
บ แน่นอนครับเพื่อความสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย
นี่งั้นเดี๋ยวเราขอมอบให้ลาล่าเลยนะครับของดีที่ต้องมีติดบ้านเอาไว้นะครับชุด gift set ถุงขยะแชมเปี้ยนเป็นแบบม้วนจับมายกเซตเลยนะครับนี่มีทั้งกลิ่นมิ้นท์เลมอนกลิ่นส้มมีหลายกลิ่นให้เลือกได้เลยครับ
ใช้ง่ายมีหลายขนาดและที่สำคัญครับนี่คุณผู้ชมครับมีเชือกมัดปากถุงมาให้ด้วยใช้ง่ายๆครับกระตุกแบบนี้ครับผมแล้วก็มัดปากถุงได้เลยสะดวกมากๆครับผม
ถูกต้องครับอยู่ห้องไหนก็หอมต้องถุงหอมแชมเปี้ยนวันนี้มอบให้ลาล่าไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
นี่เลย
อย่างนั้นมาทานกันจะได้เมามอยเนาะ
ครับ สองคนเนี่ยเราเห็น part ความสุขแบบนี้แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าเขาผ่านความยากลำบากในช่วงที่เป็นนักร้องนะไม่ใช่ก่อนหน้านั้นนะเป็นนักร้องแล้วนะมีชื่อเสียงแล้วแต่ก็ลำบากมาด้วยกันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้เราฟังหน่อยเร็ว
ใช่ ค่ะ ก็คือพอหลังจากที่พี่ลาล่าอกหักมาเสร็จปุ๊บอีกประมาณ2 ปีหนูก็อกหัก ใช่ก็
เอาละลำบาก step หนึ่งมาละ
ระหว่าง step หนึ่งอกหักก่อนแต่ว่าในระหว่างนั้นนะคะที่คบกันนะคะไม่มีใครมีเงินเลยสักคน